สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Mama จะมาชวนทำแซนด์วิชผลไม้สดค่ะ เป็นแซนด์วิชสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบนะคะก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ กีวีค่ะ แล้วก็มีวิปครีมนะคะ แล้วก็ขนมปังแบบนิ่มค่ะ มาหั่นผลไม้กันเลยค่ะ
食べなちゃう。
วันนี้นะคะเราจะทำเป็นรูปดอกทิวลิปกันค่ะ โดยใช้สตรอเบอรี่นะคะ ทำเป็นดอกทิวลิปค่ะ วิธีการหั่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็หั่นหยักๆนะคะ คล้ายๆกับการปอกละมุดค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
いや。
うん。
ママやりたい。
เดี๋ยวก่อนちょっと待ってอันนี้มาทำก่อนนะ
ส่วนกีวีนะคะ เราจะมาทำเป็นก้านของดอกทิวลิปค่ะ ก็หั่นแบบนี้นะคะ
おやすみ
キウイ誰食べる？
ママ食べるね。食べたい？
いや、いらない。
いらないの？
もうなんで買ったの、ママ。
あ、ママจะมาทำแซนด์วิชไงลูกซันโดอิจิอ่ะ
しんどい。
อืม
うん。
หั่นกีวีเป็นทางแนวตรงๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำไปเป็นก้านของดอกทิวลิปค่ะตอนนี้นะคะก็หั่นผลไม้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเตรียมขนมปังค่ะ วันนี้ใช้2แผ่นก่อนนะคะ แล้วก็มาเตรียมวิปครีมค่ะ วันนี้ไม่ได้ตีวิปครีมเองนะคะ ซื้อวิปครีมแบบสำเร็จรูปมาค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากตีวิปครีมเองก็ได้นะคะ
風すぎゃいね。
บีบวิปครีมนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ทำเป็นกรอบแบบนี้นะคะ
あぶ残したの。
そうだね。
ぶーちゃん昨日夜残したの。
そう。
แล้วก็วางสตรอเบอรี่นะคะ ให้ลงไปลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ กีวีค่ะ วางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวิปครีมนะคะ ล็อกข้างๆไว้อีกทีค่ะ บีบในลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขนมปังอีกแผ่นนะคะ ประกบกันเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ถ้ามันมีครีมข้างๆนะคะ เราก็เกลี่ยข้างๆให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วใช้แรปนะคะ ปิดอาหารนะคะ ปิดทิ้งไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นะคะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้วิปครีมเซ็ตตัวนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ
食べたいね。オッケー。ではない。
ห่อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายนะคะ ขีดไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราตัดเราจะได้รู้นะคะ ว่าจะตัดตรงส่วนไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นดอกทิวลิปหรือเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะ ใช้มีดคมๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้เป็นแซนด์วิชผลไม้สดนะคะ รูปดอกทิวลิปแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ ก็เอาแซนด์วิชผลไม้สดสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้กัน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ